สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องจ้า มาตรงไหนนี่ ลูกพ่อมาตรงไหนนี่ เที่ยว บรรยากาศโดยรอบจ้ะพี่น้อง ฝนกำลังจะตกเลยอะ สองพ่อลูกนี้ ไปเลยค่ะ ตั้งกล้องนี่ ซื้อมาเพื่ออะไรนี่ แถมแถม ฝนเหมือนจะตกเลยอะ
ทำได้
ถึงแล้วพี่น้อง
ไม่น่าแท้หรอก
เขาชีจันทร์พี่น้อง พื้นที่บริเวณรอบๆ
จะถ่ายให้ลูกหน่อย
เหมือนฝนกำลังจะตกจ้ะ มืดบ่พี่น้องเอ้ย เขาชีจันทร์มาเด้อ มาเด้อ แสบตาพี่น้องเลย ซื้อขาตั้งกล้องมาไม่เอามา โอ๊ย ตายละ ตาย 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 สองพ่อลูก สวยงามมากจ้า
มีแค่ตรงนี้แหละที่ว่า
สวยไหมเนาะ อะไรนะพี่
เลเซอร์ยิง
โอ้โหยิงสูงมากเลยนะ เป็นสติกเกอร์หรือเปล่า
ไม่เป็นทองทองแท้ เลเซอร์ยิงเลยเขายิงเลย
แล้วข้างบนนั้นนะขึ้นไปได้ไง
น่าจะมี ก็น่าจะขึ้นได้ ถ้างั้นคงไม่มีคนเอาธงไปปักได้ แต่เขาขึ้นอีกทางหนึ่งคนละฝั่ง
สวยมากจ้า
เครื่องบินแล้วบินเขาจะหยอดในเครื่องนี้เลย ไป มาถ่ายรูป